กิสโม นี่นะเหมือนกิสโมเลยอ่ะ มันโป เอาไหมของเล่น love love
Love เลย
love เอาไหม
อ่า
เล่นจริง รีวิวจริง
จุดเด่นเราก็จะเน้นเรื่องคอนเซปต์ดีไซน์ culture cocktail ร้านอาหารอีกหนึ่งเรื่องคือเราตั้งอยู่ใจกลางเมือง
อือหือ อืม
ติดรถไฟฟ้าสถานีช่องนนทรีค่ะ เพราะฉะนั้นเดินทางง่ายสะดวกแน่นอนค่ะ
ค่ะ ก็เนื่องในวันวาเลนไทน์นะคะ ปี 2024 จันจิก็พา หวานใจอะค่ะมาด้วยค่ะ ซึ่งหวานใจคนนี้จันจิก็นอนด้วยกันทุกคืนเลย <laughs> วันพิเศษแบบนี้จันจิก็เลยอยากจะเปลี่ยนบรรยากาศเปลี่ยนที่นอนแบบให้มันดูฮารุฮารา special มากขึ้นจันจิก็เลยพากิสโมแล้วก็มันปูมาเช็คอินที่นี่เลยค่ะ W Bangkok นะคะซึ่งเป็น Pet Friendly อีกด้วยนะคะ วันนี้เดี๋ยวมาเดทกันนะลูก เอาไหม kiss mommy ก่อน kiss mommy ก่อน kiss kiss mommy โอเค ได้ ลูกอยากจะเดทแล้วนะคะ เดี๋ยวจันจิพาเข้าไปดูดีกว่าว่าข้างในเป็นยังไงบ้างจริงๆเชื่อว่าทุกคนต้องรู้จัก W Bangkok แต่ไม่รู้ว่าเป็น Pet Friendly จริงๆก็เพิ่งรู้เนี่ย เดี๋ยวเข้าไปข้างในกันดีกว่าค่ะ
สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับค่ะ
สวัสดีค่ะคุณบูมสวัสดีค่ะและนี่นะคะจันจิก็อยู่กับคุณบูมที่จะพาจันจินะคะมารู้จักกับที่นี่ให้มากขึ้น วันนี้จันจิก็แบบพาหวานใจทั้งสองคนมาเดทอะค่ะก็เลยเลือกที่นี่เพราะมันพิเศษแล้วก็เป็น
ค่ะ
pet friendly ด้วย
ค่ะ
ก่อนอื่นเลยถ้ามาแบบนี้จันจิต้องทำไงบ้างคะ
สำหรับการเข้าพักที่มากับหวานใจน้องๆนะคะ ก็แนะนำให้แจ้งทางโรงแรมล่วงหน้า เราจะได้เตรียมของต้อนรับพิเศษให้น้องๆด้วย
ค่ะ เดี๋ยวเราเดินดูบรรยากาศรอบๆนะคะระหว่างเดินขึ้นไปข้างบนดีกว่าค่ะว่าเป็นยังไง การตกแต่งที่นี่คือแบบตกแต่งแบบไหนคะเนี่ย
จริงๆ W เราคอนเซปต์จะเป็น contemporary ค่ะ ก็คือเป็น modern แต่ว่าเราก็คงความเป็นไทย จริงๆ เป็น unique ของ W เลยที่จะผสมผสาน
ความเป็นไทย
culture ใช่ค่ะ
กิสโมพร้อมยัง พร้อมพร้อมแล้ว เข้าได้ยังร้อน พังให้ นะคะ โอ้ โหน่ารักมาก ค่ะ
Room type นี้เราจะเรียกว่า Marvelous Suite นะคะ Marvelous Suite จะอยู่ที่ขนาด 84 ตารางเมตร แบ่งจะเป็นห้องนั่งเล่นแล้วก็ห้องนอน มีห้องน้ำให้แขกส่วนตัวหนึ่งห้องน้ำด้วยตรงนี้ค่ะ
โอ้โห ใหญ่มาก ใหญ่มากเลยนะคะ และถ้าใครที่พาสัตว์เลี้ยงมาก็จะมีของเตรียมไว้ด้วยอย่างที่บอกว่า
ใช่ค่ะ
จองล่วงหน้า เพราะว่าจะได้เตรียมของไว้ให้
ใช่ค่ะถ้าจองล่วงหน้าสิ่งที่เราอยากทราบก็คือเป็นชื่อ
โอ้โห
เพราะว่าเราจะได้มี personalized card ให้น้องๆด้วย
นี่อุ้ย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 กิสโม นะเหมือนกิสโมเลยอ่ะ
ใช่ค่ะ
Hello Gizmo and Manpu welcome to W Bangkok นี่นะคะ น่ารักมาก
ค่ะ นอกจากการ์ดนะคะ เราก็จะมีเป็นเตียงนอน ชามข้าวน้อง แล้วก็มีเป็นชายของเล่นด้วย
ของเล่น ว้าย มันปู เอาไหมของเล่น love love
Love เลย
love เอาไหม
อ่า
เล่นจริง รีวิวจริง ก็ไม่ต้องห่วงนะคะสำหรับใครที่มาที่นี่ก็มีชามข้าวมีที่นอนให้
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ เราถึงต้องการทราบข้อมูลล่วงหน้าว่าน้องอายุเท่าไหร่น้ำหนักเท่าไหร่เราจะได้เตรียมเตียงที่เหมาะสมกับขนาดของน้อง
เตรียมเตียง ก็คือน้ำหนักสูงสุดที่สามารถพาสัตว์เลี้ยงมาที่นี่ได้ก็คือ
จะเป็น 18 กิโลหรือไม่เกิน
10
40 ปอนด์ค่ะ แต่ถ้าเกิดน้องตอนนั้นเกินมานิดนิดนิดหน่อยหน่อยก็พออารมณ์อร่อยกันได้
ไม่เป็นไรเกินสักประมาณ5โลเกินสักประมาณ5โลได้ไหมคะ
อร่อยกันได้ ขอดูไซส์อีกทีนึงอาจจะต้องขอให้น้อง diet นิดนึงแต่ว่า
อ๋อ
<laughs> พอได้อยู่ค่ะพอได้อยู่ค่ะ
แต่ขอรีวิวก่อนพอเข้ามากลิ่นหอมมากนะคะ แล้วนี่ดูสิเขาสำรวจกันเพลิน นี่มีเค้กมาให้ด้วย
สำหรับคุณจันจิค่ะอันนี้
ว้ายน่ารักมากแล้วมีปิ่นโตด้วย
ใช่ค่ะ ขออนุญาตนะคะ อันนี้ค่ะ original ปิ่นโตเลยค่ะ
original น่ารักเนอะอุ้ยข้างในก็เป็นแบบขนมเลย
ใช่ค่ะอุ๊ย
มันปูไม่ได้จ้ะ
<laughs> หิวแล้วหิวแล้ว ตัวนี้จะเป็น mango curry ก็นำมะม่วงของที่ชาวต่างชาติชอบ
ค่ะ
มาทำเป็นแนวไทยๆ
แบบกรุบๆกรอบๆแล้วก็มีมะพร้าว
ใช่อารมณ์แบบเยลลี่ ใช่ค่ะ ตัวนี้ก็ทานได้
ค่ะ และนี่ก็มากะลอง
มากะลองใช่ค่ะ
และนี่ก็เป็นเรียกว่าเค้กไม่ใช่เรียกว่าทาร์ต
ใช่ค่ะ ทาร์ตค่ะ ตัวนี้จะเป็น raspberry exotic fruit tart ค่ะ
ว้าว
แต่ว่าขออนุญาตแจ้งก่อนทั้งหมดจะเป็นของคุณจันจินะคะ เพราะว่าสำหรับน้องหมาบางทีเราไม่ทราบเรื่องสุขภาพว่าทานอะไรได้ทานอะไรไม่ได้
ทานไม่ได้นะคะน้องหมา
ใช่ค่ะ
ไม่ใช่เตรียมมา3ชิ้นแล้วอากิสโม1มันปู1ไม่ใช่3ชิ้นคือของจันจิ
ใช
นะคะ
่
จริงๆอ่ะถ้าเห็นว่าเป็นอย่างเงี้ยก็ไม่ควรให้สัตว์เลี้ยงทานอยู่แล้วยิ่งข้างในเป็นช็อกโกแลตนะคะก็ไม่ควรให้ทานค่ะ ถ้าจินจิมาเช็คอินที่โรงแรมหรือว่าไปตามคาเฟ่ต่างๆนะคะจินจิก็ต้องพกอยู่แล้วนะคะนี่นะคะ Jerhigh Dentiste Stick นะคะหรือว่า Jerhigh Stick แบบนี้ก็ได้นะคะพกไปตามสถานที่ต่างๆสะดวกสบายเวลาที่เราแบบทานอะไรแล้วน้องๆมองเราก็อยากจะให้น้องๆทานอะไรที่ดีๆด้วยจินจิก็ต้องพกแบบนี้ไปเขาจะได้แบบไม่มองตาปริบๆเนอะเขาจะได้ enjoy ไปกับเราด้วยนะคะซึ่งวันนี้เกสโม ช่วงนี้ปากเหม็นนะมัมมี่มี Jerhigh Dentiste Stick มาฝากนะคะเคี้ยวสนุกเพื่อน้องสุนัขที่คุณรักเป็นรส milk นั่นเองค่ะ นี่เอาไปเลย นี่นะคะแท่งเป็นรูปดาวแบบนี้ช่วยในการขัดฟันด้วยมันซอกซอนก็เป็นในซอกของฟันนะคะก็ดีมากๆเลยนะคะสำหรับสุนัขที่อาจจะไม่ค่อยได้แปรงฟันแบบกิสโมก็เหมาะมากๆมันปูเอาไหมมา ไปเก่งมากจะได้ไม่วุ่นวายสักทีนะ การตกแต่งของในห้องแต่ละห้องก็จะเป็นสไตล์แบบ modern อย่างนี้หรือเปล่าคะ
ใช่ค่ะ แต่ว่าโทนแล้วก็สีแต่ในห้องจะต่างกัน
อืม
เรามีทั้งหมด 3 สีค่ะ มีสีมาเจนต้าเหมือนสีม่วงเมื่อสักครู่นี้สีฟ้าแล้วก็เป็นสีทองค่ะ
อือฮึ อืมค่ะ
ใช่ กระจกตรงนี้ก็จะต่างกัน แต่ว่าตัวดีไซน์สไตล์จะคล้ายๆกัน
อุ้ยอะไรอ่ะอุ้ยมีลูกต้องรูปโป๊ขนาดนี้เลยเหรอคะ
สวยค่ะ
นี่ร้านนี้คืออะไร
สีทองเลยไงคะ อันนี้ก็เป็นกิมมิกหนึ่งของเราอย่างที่บุมแจ้งว่าเราเป็น contemporary อันนี้คือมวยไทยค่ะ
อืม
โอ้โห
เว้ย แล้วสุนัขขึ้นเตียงได้ไหม
ได้ค่ะได้ค่ะ
โอเค
ไม่มีปัญหาเลยเพราะว่าอย่างที่แจ้งเรื่อง hygiene ตัวผ้านี้เราแยกซักค่ะ
อ่า
แยกเลยค่ะ จะไม่ปนรวม
กลัวกลัวกลัวบอกว่าอะไรอ่ะ
หนีหนี
น่ารักอ่ะเป็นกิมมิกเนอะ
ต้องได้สักช็อตสองช็อตนะคะ ตัวมวยเนี่ย นี่จะเป็นโซนห้องน้ำนะคะ เราก็จะมีbathtub ไว้ตรงนี้เลย
อืม
ห่างกันเพียงม่านกั้น
แล้วก็จะมีห้องน้ำแล้วก็แบบว่า shower แบบยืนเนอะ
ใช่ค่ะ bathtub อยู่ตรงนี้ แล้วก็อ่างล้างหน้าก็เป็น his กับ her ค่ะ
จุดเด่นของ W Bangkok มันคืออะไรอะคะที่แบบว่าต้องมาพักที่นี่
จริงๆ จุดเด่นเราก็จะเน้นเรื่องคอนเซปต์ดีไซน์ culture cocktail ร้านอาหาร
อือฮึ
อีกหนึ่งเรื่องคือเราตั้งอยู่ใจกลางเมือง
อืม
ติดรถไฟฟ้าสถานีช่องนนทรีค่ะ เพราะฉะนั้นเดินทางง่ายสะดวกแน่นอนค่ะ
ค่ะ คือก็ได้ดูทั้งห้องแล้วงั้นจันจิขออนุญาตนะคะพักกับเด็กๆก่อนได้ไหมคะ
ได้เลยค่ะคุณจันจิยังไงเดี๋ยวทางมุมจะเตรียมร้านอาหารไว้ให้นะคะ
ได้เลยค่ะงั้นตามสบายแล้วใช่ไหมคะ
ตามสบายโอ้โหตามสบายโอ้โหโอ้ ไม่กลัวแล้วค่ะไม่สู้ค่ะขอบคุณนะคะ
ไม่สู้ค่ะไม่สู้
ไม่สู้ค่ะ
สู้กันด้วยสี และตอนนี้นะคะจันจีอยู่ที่ The Kitchen Table นั่นเองอยู่ที่ชั้น 2 ของโรงแรม W Bangkok นะคะอยู่ในโซน The Pantry นั่นเองค่ะสามารถพาน้องๆมาอยู่ในรถเข็นแบบนี้นั่งในอากาศเย็นๆแบบนี้ไม่ต้องกลัวร้อนเลยค่ะที่นี่นะคะเสิร์ฟแบบ all day dining นั่นเองค่ะมื้อเช้ากับกลางวันเสิร์ฟแบบบุฟเฟ่นั่นเองสามารถตักได้เต็มที่เลยค่ะเพราะฉะนั้นจันจีขอตัวไปตักอาหารก่อนนะคะหิวมากๆเลยเด็กๆอ่ะได้กินขนมเยอะแล้วไปนั่งตรงนู้นก่อนได้ไหมโอเค โอเค ไปนั่งรอก่อน และนี่นะคะก็คืออาหารที่จินจิตักมาในโซนบุฟเฟ่นั่นเองนะคะจินจิตักมาทุกประเภทเลยจะได้หลากหลายให้มันคุ้มค่ะแต่ก่อนที่จะทานนะคะจินจิก็มี snack ให้น้องๆด้วยนะคะเผื่อน้องๆเห็นแล้วหิวอยากทานบ้างนะคะจินจิมี Jerhigh Stick นะคะแล้วก็มี Jerhigh Denti Stick ด้วยนะคะน้องๆจะได้ไม่มาขออาหารของจินจินะคะหรือว่าใครที่พาสัตว์เลี้ยงมานะคะควรเตรียมภาชนะที่ใส่น้ำที่ใส่อาหารของสุนัขของเรามาให้เรียบร้อยแล้วก็อาหารเฉพาะของเขาไม่กินร่วมกับคนนะคะแล้วก็ห้ามให้อาหารคนด้วยนะคะมาเอาไหม อะไร อะไร จะได้ไม่มาขอกัน แห้ง ได้กินแบบ รอ อุ้ย ขาหมูแบบ ว้าว และตรงนี้นะคะก็คือ The House on สาทรนะคะ ซึ่งตั้งอยู่ใน W Bangkok นั่นเองค่ะบริเวณนี้นะคะ ก็เป็นอาคารแบบคลาสสิก เวลาขับรถไปมานะคะ บริเวณแบบว่าโรงแรม W Bangkok ก็จะเห็นที่นี่แบบว่าเป็น signature เลย ผ่านไปผ่านมาจะเห็นที่นี่อยู่แล้วนะคะ และนี่ก็คือเซต afternoon tea นะคะ สามารถสั่งได้ตั้งแต่บ่าย2โมงครึ่งถึง5โมงเย็นนะคะ ที่นี่นะคะถ้าไม่ได้เป็นแขกที่พักที่นี่ก็สามารถมาทานอาหารที่นี่ได้เหมือนกันนะคะ สามารถพาสัตว์เลี้ยงของเรามาเดินบริเวณรอบๆได้นะคะ เป็นสวนสีเขียวสวยมากๆเลยนะคะ และที่นี่พิเศษเลยนะคะ ถ้าพาสัตว์เลี้ยงมาก็จะมีถาดน้ำนะคะ เย็นๆให้น้องหมาได้ทานกันนะคะ จะได้ไม่ร้อนจนเกินไป และแนะนำนะคะ ให้มีรถเข็นหรือว่าสายจูงจะดีที่สุดเลยค่ะ น้องๆจะได้อยู่ใกล้ๆในสายตาเรานะคะ ไม่กวนแขกคนอื่นๆด้วยค่ะ วันวาเลนไทน์ปีนี้นะคะ ก็เป็นอีกปีที่เจนจิว่ามีความสุขมากๆเลยนะคะ เราไม่จำเป็นต้องฉลองกับคนรักของเราอย่างเดียว เราสามารถฉลองกับ คนรักใกล้ๆตัวของเรานะคะ อย่างสัตว์เลี้ยงนะคะ หรือว่าพ่อแม่พี่น้องครอบครัวของเราได้เลยนะคะ มันก็เป็นความรักอีกแบบหนึ่งที่ สดชื่นดีเหมือนกันนะคะ ในวันวาเลนไทน์ก็ Happy Valentine ทุกคนนะคะ ก็สัตว์เลี้ยงของเรานะคะ ก็มีแค่เราคนเดียวในชีวิตก็รักเขาให้มากๆนะคะ รักเขาไปตลอดชีวิตของเขานะคะ Happy Valentine ทุกคนนะคะ มีความสุขมากๆค่ะ อย่าลืมดูแลเขามากๆนะคะ